คือว่าหน่อยเดียวเนาะ คือยังนานเลย
สบายดีแม่แลสบายดีสบายด
สบายดีพี่
ี
สบายดี
น้อง
สบายด
ว่า
ี
เสือตัวนี้ออกขีดลายคนเลย ถ้าละอาบน้ำ
พากันเฮ็ดหยังเดิกๆดื่นๆกลางค่ำกลางคืน
จักเห็ดอีหยังหนอ
ปั้นขนมหลิ้น
เห็ดหยัง มีคนเห็ดซอยอยู่
ปั้น คนเห็ดใส่นี้ออก
ร้อย
มีคนมาจากเมืองมาช่วย
มีคนไทยเวียงมากนั่งเห็ดแวบแวบอยู่
มื้อนี้ห่ออันนั้นพี่น้องห่อขนมต้อนรับน้องจอยพี่น้องมื้อนี้สู่น้องจอยกิน
แต่น้องจอยห่อเอง
แม่แลกำลังห่อพี่น้องไม่ใช่ผู้ช่วยเพิ่นว่านั่งอยู่พี่เลย
ผู้ช่วยกระโปบ
ผู้ช่วยตัวน้อย
ผู้ช่วยกระโปบแล้วเมื่อยแล้วว่าสัน
บ่ได้เมื่อย
นั่นแล้วหมอวะ
บ่ได้เมื่อยแล้วเจ้ายัง
ไปน้องวีนะช่วยหยัง ปั้นไข่นกน้องวีนะช่วยปั้นไข่นกขนมน้องวีคนหูได้นี่คนหูแท้ได้น้องวีนี่เนาะซอยแม่แลปั้นขนม
ตอนนี้น้องจ้อยขอหลีโทรศัพท์เด้อพี่น้องเคลียร์บทเรียนกับหมู่น้องจ้อยนี้สอบแต่ตอนนี้คะแนนตอบหมู่น้องจ้อยเสร็จคะแนนตอบทุกคนน้องจ้อยบอกว่าเฮ็ดเผื่อเด้อเดี๋ยวขึ้นเมื่อนำ
ป้าใส่ขนมอย่างไรเลย
<laughs> เขาเจ้าก็เลยบอกว่าจ้อยเอ้ยเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้เขาเจ้าก็เลยแชทมาถามเอาคำตอบว่าอยู่หน้าใดน้องจ้อยก็เลยต้อง <laughs> ให้เขาเจ้าขึ้นไปหาจังสิได้เล่าบทเรียนนำเดี๋ยวเขาเจ้าสิตัดออกจากกลุ่มพี่น้องเพื่อสร้างสวยบทเรียน
อ้าโธ่
เสียงไฟแหลน
ใส่ขึ้นมาเยอะแท้นี่
โอ้ยไฟไหลกระโพด
เยอะแต่อย่างเดียวเฮากินเอง
อุ้ยแม่แรกก็กินใส่วันนะกินใส่ขนมสวนๆน้องวีบ่ได้ไปกินไหนบ่ลูก
เป็นตาปากอะน้องอีก
ยังใช้แม่บ่หวัง
บางมาไม่มีดอก
เฮ็ดขนมมกพี่น้องเอ้ยอัน <coughs> ใส่หมักถั่วขนมมกใส่หมักถั่วเนาะใส่หมักถั่วเสียนเฮานี่แหละเอาไปนึ่งแล้วก็เลยตำให้มาเฮ็ดใส่ขนมใส่กับมะพร้าวแล้วก็ข้าวเหนียวเฮานี่แหละเนาะบดเอามาตำเฮ็ดขนมข้าวเหนียวเฮาก็ได้มื้อนี้บ่ได้ใส่แป้งใส่ข้าวล้วนๆมื้อนี้แซ่บคือกัน
ใส่จากธรรมชาติ
นั่นแหละ
ซิมบ่ล่ะแซ่บบ่ล่ะ
โอ้ย โอ้ยลูกหลานต้นนี้มันแตกลูกหลาน
ใส่ขนมแซ่บบ่ล่ะ
บ่เอาไปเลย
ว่า
อันน้องจ้อยบ่ได้ห่อขนมเด็ดโดนเลยนะ
วิดา ใส่ขนมแซ่บอยู่ลูก โอ้นี่โปน้องวีเพิ่นก็มาห่อเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้แหละไข่นกให้แม่แลนี่แหละ
เห็ดไปเห็ดมาไปกินใส
สบายดีจ้ะ
โอ้ย
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้ย เห็นบ่เห็น
<laughs> บ่ได้เห็นเลยบ่ได้ย่างพู้
บ่เห็นหยัง
คันย่างไปทางกระจ้อยสิเห็นอยู่เจ้าผาดย่างมาทางหลังน้องวีบ่เห็นมีครูพี่น้อง
เราสบายดีแล้วเราบ่ได้จนน้ำหยังแต่เราบ่เห็น
มื้อนี้ก็ลมอีกแล้วได้หนาวหนาวเนาะ
อืม
มื้อที่จริงกลางเว็นนี่บ่ได้หนาวเดะบ่ได้มีลมมีเล็มเดะกลางเว็นน่ะ
ลมคือบุญมานะบ่อยเนาะ
แม่น
แบบนี้แหละมือบุญมานะบ่เนาะลมเนาะ
พ่อมาปั่นซอยนะแม่พ่อ
กลางเว็นน่ะบ่ได้หนาวเดะ
อืม
ผัดสิร้อนๆอยู่ผัดค่ำมาผัด
มีอาการมา
ลมผัดว่า
ปั่นข้าวจี่
ปั้นเขากำ
แซ่บบ่ล่ะไม่ใช่อ้าปากให้เบิ่งแหน่
แม่ปั้นข้าวจี่
เฮ็ดขนมจืนก็ได้นะข้าวเนาะ
ไปขนมจีนดู
แม่น
บ่ได้ซื้อน้ำมันพี่น้องนี่ใช่นี่ใช่
สบายดี พี่น้อง
โอ้ยได้บ่มี
อื้อหือ
หมู่หนาวตบใส่สายเดียว
มีผู้บอกว่า
บ่บ่แม่บ่กิน
มีผู้สิ้นเนาะ
เวลานี้20 โมงแล้ว
แม่นอยู่บ่
น้อยอยากนอน
เออเช้าอีหลี20:30
ละเอียดเลยได้
ป้าจำพอป้าป่าแกมายามดูดูว้า
20:30 เฮ็ดขนมต้อนน้องจอยพี่น้องอันที่จริงก็บ่อยากเฮ็ดกลางเว็นมันร้อน
ตอนนี้จอยแต่
ที่จริงนะน้องจอยนะก็เลยบ่ปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่เวียงเนาะน้องจอยเฮ็ดหนังสือเด้อน้องจอยนอน12หรือ1โมง2โมงทุกมื้อ
จอยไม่
ป้าเถอะ
แล้วก็เลยบ่ปานใดเพราะว่าตื่นก็ตื่น5โมงนอน2โมงทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเขตเฮ็ด YouTube ได้พี่น้องเอ้ยก็บ่เทียบผสมประสานคือแบบต้องนอน2โมงเกือบทุกมื้อเลยหลังจากที่เราแค่แล้วเวียก YouTube เนาะแล้วก็มาใส่บทเรียนหลังจากใส่บทเรียนก็ไปต่อ YouTube ต่อเดี๋ยวแน่นอนแต่ละมื้อดีแต่น้องจ้อยบ่จ่อยเพราะน้องจ้อยกินข้าวหลายถึงน้องจ้อยสิอันนั้นนะ
ข้าวอ้วนกวดเจ้า
วาย
ว้าย
เปิดปุ๊บอีก
พุงพุงลูก
น้องหวีว่ายังอ้วนกว่าจอยเอ้ยอย่าหื้อเด้
จะเปิดจะเปิดจะเปิด
คนสิเห็นอย่าหื้อนะ
เขาเสียนพุงบ่เอาบ่เอาเขาสิว่าโอ้ยอีตาพามมาใช่พุงใหญ่เป็นตาพามเราได้เออ
ใกล้สิแล้วแล้วยังน้อยหนึ่ง
จะเรา ไปใช้มา
ด่าเขาว่า
ตาพามเอา
ด้วยก็ด้วยก็กำลังจะเสียชีวิต
เอ๊ะ
มื้อนี้ผัดหนาวนะน้องวีหนาวอยู่ลูกมันลมเนาะ
ตาบัมขอน้อง
น้ำมัน
ตอนที่น้องวีอันเรามาเฮ็ดใส่ขนมนั่นบ่ได้มาถ่ายดอกพี่น้องเพราะว่าไปอาบน้ำตอนนั้น
บ้านนี้นะมากลิ่นในบ้านนี้ได้
บัดนี้แล้วกินไส้ขนมแล้ว
อย่ากินนะมันจะมดนะ
มีผู้ช่วยมาอีกคนหนึ่งพี่น้อง
นอนนอนนอน
มีผู้ช่วยมาอีกคนหนึ่งกำลังจะมาช่วย
ไปนอนก่อนเด้อ
หวาย
สบายดีพี่น้องสบายดี
ไปนอนกันเด้อ
ซีอยากบอกว่าถึงสิบ่ได้ห่อโดนซีมือบ่ได้ตกเลยพี่น้องยังคือเก่า
งามคือเก่าเราอะ
แม่นเพราะว่าน้องจ้อยห่อคนเดียวเลยนี่
เราย่องตัวเอง
โอ้
ห่อตั้งแต่พ่อ
ผู้เดียว
เอาให้บาไว้โซ่มึงหน่อย
เอ้ามาไว้จัดการ
โอ้ยรอได้โชว์
เพิ่นบ่อยากป่วย
ยิ้มยิ้มค่ะยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่ง
ปุ่นบ่อยากโซ่ปุ่นคันห่อขนมปุ่นสิห่ออยู่
อะไรเฮ้ยบอกเขาเจ้าว่าเนาะพี่น้อง
อันนี้เออแล่เห็ดใสฮะเด้
ฮะ
บ่ให้เราเฮ็ดให้เราเฮ็ดเลย
เฮ้ยบอกพี่น้องเวลาเขาจะว่าเฮ้ย
เราหล่อเองใส่ๆเอง
เขาจะบอกว่าเป็นวันละนรกนี่เป็นตายานน้องจ้อยว่าบ่ดอกวันนรกบ่เป็นตายานเป็นวันละโลกตายานกว่า
ลอง
เป็นอยู่ทุกโลกวะ
วันละโลกเขาจะบอกว่าเป็นวันนรกเลยตายานได้สิตายมือได้โอ้ยน้องจ้อยว่าวันนรกยังบ่เป็นตายานได้ถ้าวันละโลกมึงเตรียมตัว วันละโลก
น้องวีบ่เข้าใจงงนะ เรางงเราโมโหวะ
โลกละ 30 บาท
อันนี้บ่ อันนี้บ่ใส่นะ
เออ
โอ้
3 โลก็ 90
มียังในมือผ้ากับถั่วกันบ่
3 โลกกับ90
เพราะ
ฮะ
มียังแน่นี่
มักถั่วกับอันนั้นเด้
มะพร้าว
ข้าวเด้
เขาต้องถ่ายอวดเท่าละ เตรียมตัวเลย
เข้าไปเข้าไปอันไหนเข้า6 ปี
แม่ ห่องามอยู่
อืม
โอ้ยแพนก็อยากสู้
ชี้มือตกพี่น้อง
โอ้
อุ้มลูกอิ่มรีบคือผู้เฒ่านั่น
ในสายในสาย
นี่
การห่อขนมงามหนึ่งคือเราต้องเห็ดหัวมันให้มันแหลม
แบบใด
มันแม่แล้วพามันก็เบิ่งนี่ได้
ปอดก้นเนาะ โอ้ย
นี่ ถ้าเฮาอยากให้มันนะมันสิแบบนี้มันสิพับยากผมเฮาต้องเอาตัวที่เฮาพับนี่เขานี่ก่อน แล้วจากนั้นเฮากับบ่ว่าได้ห่อขนมในห่อขาเดียวน่ะบ่ได้พี่น้องห่อมาแล้วเฮาต้องปีนข้างได้เวลาเฮาสิพับเฮาก็ต้องปีนบ่แม่นว่าสิห่อขนมอยู่หมู่เก่าแล้วเฮาต้องปีนไปเรื่อยๆจนได้แบบนี้ เพื่อสิห่อแล้วปีนอีกหาหกลบพู้นแล้ว มันจะงาม คันห่อบ่ปีนนี่ห่วย อยากว่าอยู่เด้อตอนนั้นก็ได้
น้องเพิ่นก็จ้าแม่นอีจางน้องเพิ่นก็อยากเฮ็ดเพราะน้องเพิ่น
อืม เพิ่นก็อยากเฮ็ดแหล้วเพิ่นได้ยิน
โอ้ย
นี่
ว่า
หมู
พี่น้องทำอิฐเฮาก็ต้องแบบนี้ก่อน
หมูเอ้ยหมู
ได้ยินอัน
นี่
บอกวิธีห่อเด้
แบบนี้แบบนี้แล้วเฮาก็ต้องพับแบบนี้พับแบบ
อยากลอง
หมู
นี้แล้วเฮาก็ต้องมาข้างนี้
อย่าใช้บอกคำเจ้า
หลังพับแล้วเฮาก็ต้องปิ้นมาแบบนี้ปิ้นเฮาก็ต้องปิ้นมาอีกแบบนี้
แม่
สรุปแล้วมีอยู่4 ห่อพี่น้องแล้วมันสิได้ปลายแหลมๆงามๆ
ไหนแน่ เห็ดแหลมๆนะ
ถ้าผู้ใดบ่เป็นก็สิขี้ร้ายคือผู้เฒ่าแน่นั่นแหละแต่น้องจ้อยยังเป็นผู้สาวอยู่ก็เลยงามแน่งามคือคน
เอาเห็นอยู่ไกล
อันนั้นเนาะเอามาลง
แพนแล้วคือบ่แถว
มาดู
ยังพอ
งามคือกันห่อ
มาพี่บักลา
แม่
มาพี่ลูก
โอ้ย
เชอรี่
แม่ง
ชาลีเอ้ย
ยังเล็กอยู่อะ
เชอรี่หน่อยมาพี่ลูก
รอมันลงกันเลย
ของเฮาได้
เออเอาเอาตัวนี้พับมา
เด้สาวสาลีน้อย
พับตัวนี้
รอพับลง
ย่างไป
มา
อะไร
ง่อยๆเลย
แล้วก็หมุนเบิ่งแม่บอก เอามาแล้วก็หมุน
ใส่ได้นี่นะ
ยัง
น้องวีก็
ซาลี่อย่าเผากินเลยลูก
ไปทางนี้
สาลีอยากกินใส่ขนมมาจ้ะ
เบิ่ง
ไปนอนไปนอน
แล้วก็
แล้วก็หัดมัน
เออแล้วก็หมุน
นอกจากเพื่อนเฮานะพี่น้องเอ้ยนอกจากมีตลกแล้วก็ยังมีพี่บ้า
นี่เด้พี่บ้า
<laughs>
มีพี่บ้าก็ยังมีคนมีเหตุผลหลังจากมีเหตุ
มามาเพิ่นอ้างจ้ะ
เอาผ้า
อยากบอกว่าครอบครัวใหญ่และมีครบสุดพี่น้องต่อไปก็คือสิมีคนบ่เต็มมาเองค่ะนะ
นุ่งผ้าห่มแล้วเอามามัดตัวเองอีก
เบิ่งยังได้จะได้ชื่อ
<laughs> มี ดื้อหาย ไปแม่
เพราะว่า
น้องวีไปเฮียนเฮ็ดขนมเลย
เนื่องจากว่าเฮาได้รับการพัฒนาบ่คือกันนะพี่น้องมันก็เลยต่างคนต่างไป
เบิ่งสากสาลีก็ข้าวโพด เอาขวดน้ำมันออกมา
ห่อบ่ เออ
สากแพงกัน
เอาลูกแม่ให้กิน
เฮ็ดไว้ ทำนี่เขาสอน
เอาบักอันนั้นอยู่ไซเอาให้บักอันนั้น
อัน
อันนี้
กินน้ำ
นี่เห็นอันนี้นี่
พอแล้วลูกมันสิหา
ข้าวโพดอันแพงอ้ายผู้น้ำเลีย
ที่จริงก็จะกินหรือบ่ดอกเอาให้กิน
ทุบขาตัวนี้
เออน้ำเลียแก้มอ้าย
ละ
เออเพิ่นดูเพลงก็ใส่ติ้ง
ทุบไปคือจอบ
ชกได้
อัน มีเรื่องสีเหล่าชูพัง
สาลี
อันนามือนี่นะบักซาลี่นะเขา เล่า
ตับนี่ลง
และตะนางเออบักข้าวโพดบักข้าวโพดเขาเล่าและข้าตะนางนี่แล้วเอาขาน่ะติดตะ
ข้าวโพด
ตับเขานี่เลย
นางสองอันมือน่ะสองอันน่ะอยู่หน้าเราเนี่ย
พับไปอีก
แบบเหาะเลยวะย้อนภาษา
หมอกะญาติอันน่ะตะนางขาดแล้วสิโตกลงมาถึงไม่ก็พอแล้วค่ะนะ
ปลาให้น้องกินเนี่ยนะความแพงน้อง ปลาให้น้องกิน คันได้อิหยังมาคือกันได้แพงน้องให้น้องกินเบิดสาลีนี่
ค่ะเพิ่นเลียเลย
เพิ่นบ่ได้กินได้
กระโพดมันสลาดมันหลับจางกินมันเลียเลย
อืม มันเลียเพิ่นบ่ได้กิน
ใช่
เพิ่นแพงมันเพิ่นน่ะบ่กิน
เอ้ย
เพิ่นนอนอยู่เฮือน
แม่
อันน่ะ
น้อยเพิ่นได้สลีนแต่ละมื้อ
อันนะข้าวโพดอ่ะน้องจ้อยเก็บมาพี่น้องน้องจ้อยไปเลี้ยงงัวแล้วเก็บมา
แม่ ต้นนี้คือหน่อยแฮะ
ส่วนชาลี่ก็เก็บมาคือการบาบายไปปีนเอาอยู่ปลายจิกตัวนี้อันนี้น้องจ้อยบ่ได้ปีนนะพี่น้องอันนี้เก็บเอาอยู่
มันแล่นน้ำ
น้องเพ
เก็บเอาอยู่ห้องน้ำ
นเห็นกับแม่ออง แนม พี่น้อง น้อยจะปอกไผสิกินเนี่ย
เออเอาใส่
เฮา
เอามาแม่
กินนะ
อันเด้อันเด้
นี่
เห็นนะแม่ห่ำ
เบิ้ง พอไว้ถาเอาแป้งอยู่
เอาไปล้อ
รอหายมาสิรอแป้งมานั่งผีขนาด
บ่เลาะแล้วก็ใส่ใส่ใส่ทุ่ง
โอ้ยแพนก็ลอกคือกัน
ฮะ
แพนก็ลอกคือกัน
เออเฮาบ่ได้
แพนบ่ได้ใส่ใส่
แล้วเลยเด้อพี่น้อง
ฝีมือเฮาตกสองเลย
แล้วน้องจ้อยปวดขา โอ้ยเนาะน้ำกับบ่ทันอาบตากับมึนบ่ขึ้นเฮาเสร็จจะได้สักแห้งที่บ่ลมก็ไว้บ่อยนะ
โดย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 
เฮ็ดจังไดแม่เย่
เออพับทางนี้ค่ะมา
โอ้ย น้องวีก็เฮียนเฮ็ดบ่ลง
โดย
แล้วก็เฮ็ดจังได
แล้วก็พับทางนี้แล้วก็หมุนหมุนไปแล้วก็พับ
แบบนี้
เออเอาขาวคุ้ง
จนน้องจอยไปกินน้ำบ่พี่น้อง <laughs> เจ็บขาดิ
เออขาวคุ้งคุ้งแน่นแน่น
อย่ากอดซาลี่หลาย
ค่ะบ๊ายบาย
ยังเอาแน่นๆก่อนเออพับข้างหนึ่งก่อนแล้วก็หมุนอีก
ใกล้สิแล้วแล้วแพนด้า
ยังเรือตองสามสี่อันอยู่นะ
บ้าตองยังกองขี้เข่งอยู่
ในไซส์ตัวน่ะโบแมน
นี่นะ
เออตัวน่ะโบแมน
แม่นแต่บ่ทันท่าน้ำมันซื่อ
เอา ว่าไปแล้วบ้าน
เฮ้ยอันนี้ของน้องวี
โอ้
มันได้ยินเอื้อยว่าพับเลิกๆมันก็เห็ดได้
มันจะไปได้ห่ออีกอื่นบ่
เล่าอยู่เฮียนเห็ดเด้อน้องวิ
พับเลิก
พอไหวไปสิไปได้ห่อฮอนมืออื่น
เรื่องใส่มันลายเลย
ๆเบื่อเลยเนาะ
แต่พอเล่าอัน
แหลมแหลม
ซ่อมรถเราก็ยังถือกระแจไปหานำ
แหลมแหลม
อยากเห็ดได้
ก่อนสิเข้านอนล้างมือเด้อน้องวีเอ้ยน้ำมันนะลูก
ให้แมวไปดีอะเด้อ
เฮ้ ถ้าเห็ดแหลมได้
โอ้ย
มีความหวานแห้ง
สิพาพี่น้องเบิ่งฮอดขั้นนี้ก็สิขอจบลงซะก่อนเนาะพี่น้องสิขอลาลงก่อนเนาะ
มาเห็ดจ่อยเด้อบัดนี้เด้อแม่น้องหวีเด้อ
ขอลาลงแล้ว ขอลาลงแล้
สารบัญลาลง
ว เงือกเงือก้เงือกเงื
โอ แพนด้าม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย
อก
วันเดียวลง ขึ้น
ใส่
จานวันลึกขึ้น
ลาแล้วได้บ่ไว
สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงแล้ว
ลาแล้วได้
ว่าแล้วอ่ะ
สารวันเตี้ยลง
เราตั้งใจเลย
เตี้ยลงแล้วเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ไว้กับ
สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น
สาว นี่เลยเนาะบ่ไว้อินดี้เจ้า
เราถือเมียกับบอกอย่าหานี่อาย
เว้าบ่เป็นเจ้าบ่ถือ ให้น้องวีเว้าด้วยค่ะ
เราเป็น
อืม
โอ้ลอย ห่อขนมยายวีลูก
อะไร
โอ้เราว่ามันจะแก้ง่ายเราอ่ะ
เราเห็น เออ แหลมเราเห็นเป็นเด้อ
เราก็เฮ็ดแหลมๆเป็นเนาะ ขอจบแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้